อาหารง่ายๆที่ผู้ใดก็เฮ็ดได้
Live.
Helppo ruoka. Tämä on. อันนั้นต้มไก่ของอ้วนกำลังตั้งหม้อตั้งน้ำ เสร็จแล้วผัดหน่อไม้ส้มไข่ดาวราด แล้วอันนี้ก็หมูทอดกระเทียม ไก่อันนั้นค่อยๆต้มไปเรื่อยๆ <laughs> พอคั่วหัวปลา <laughs> เฮ็ดครัวหกเบิดฉันว่าได้เฮ็ดแนวกินอ้วนได้หยังกินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยหมูทอดกระเทียมข่อยปรุงปรุงเครื่องปรุงหยังแล้วข่อยก็ใส่ตู้เย็นไว้คืนนึงเนื้อมันสินิ่ม เสร็จแล้วพอเราทอดเสร็จแล้วเนาะเราก็เอาน้ำมันหอยราดอีกเทื่อนึงแล้วก็เอ่อกระเทียมเจียวใส่โรยผักชีแซ่บหมูทอดข่อยข่อยสิบ่ทอดให้มันกรอบปานใดพี่น้องให้มันเหลืองจักหน่อยนึงข่อยก็เอาขึ้นแล้ว เพราะว่ามันกรอบค่ะมันกรอบหลายมันกินบ่แซ่บแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะกรอบหลายมันแข็งอะนะให้มันเหลืองสักนิดนึงไก่เริ่มเดือดละไก่นี่มันหลายหลายพี่น้องไก่บ้านนี่ต้มต้มใส่เกลือใส่ข่าตะไคร้เนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ต้มใส่น้ำใหม่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่ค่ะ หมูทอด เสร็จแล้วเรามาใส่เอ่อน้ำมันหอยราดหน้าเข้าไปนะคะ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะตอนเราปรุงเครื่องเราก็ใส่รสดี ใส่น้ำมันหอยใส่ซอสนะคะ พี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่เอ่อน้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะเนาะใส่เกลือหน่อยนึงพอเราใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้วเราก็ใส่เอ่อกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวมักกินค่ะแซ่บเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยผักชี นี่จ้าเสร็จแล้วก็แซ่บได้บัดนี้ อืมอาหารอ้วนเพราะว่าไก่ไก่มันบ่ทันเปื่อยมันเป็นไก่บ้านไก่เหนียวมันเปื่อยยากอันนี้อาหารเมียโอเคมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บนำกันมื้อนี้บ่ได้กินอ่างเด้อค่ะเด้ออาหารง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีเด้อค่ะ